สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued นะครับวันนี้ผมรับหน้าที่พิธีกรมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สตูดิโอผมและมันต้องมีการดีเบตกันเกิดขึ้นเหตุการณ์ทั้งหมดผมย้ำก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับช่องช่องนี้เจ้าของช่องช่องนี้เขาชื่อว่ามิสเตอร์ปื๊ดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อมิสเตอร์ปื๊ดเนี่ยมาเดินทางฝึกงานที่สตูดิโอเราก่อนที่จะเกิดช่องช่องนี้ขึ้นมาด้วยที่ก่อนที่เขาจะมาเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยเขามีแฟนคนหนึ่งนะครับทุกคนต้องรู้ก่อนนะมิสเตอร์ปื๊ดเนี่ยมีแฟนคนหนึ่งนะครับซึ่งระหว่างที่เขาฝึกงานอยู่ก็เกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าเลิกรากันไปและหลายคนอาจจะไม่รู้แต่คนในสตูเนี่ยยากเสือกมากนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิสเตอร์ปื๊ดหน่อยครับ
ไม่ชอบเลย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผมขอถามก่อนว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดใช่ไหม
เป็นเรื่องจริงที่พูดมาเป็นเรื่องจริงหมดเลย
ใช่และคอนเทนต์นี้ผมจะบอกทุกคนก่อนว่าเป็นการคิดสดเมื่อ5 นาทีที่แล้วสังเกตได้จากโต๊ะเก้าอี้นะครับเวทีทุกอย่างเราถูกจัดมาแบบฉุกละหุกและคุณยินยอมจะไม่ฟ้องผมใช่ไหม
ไม่ฟ้องหรอกผมกำลังจะไปนอนเลยลากผมมาพูดอะไรก็ไม่รู้
โอเค แล้วพร้อมที่จะเจอกับเขาเรียกว่าความรักเก่าของคุณใช่ไหมในวันนี้
อดีตแฟนผมใช่ไหม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ
ก่อนที่จะไปเจอเขาก่อนเขาจะมาตอนนี้เขาไม่ได้ยินคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่หรือเปล่าคุณคิดเก็บไว้ในใจนะอย่าเพิ่งตอบขอเสียงปรบมือให้กับอดีตความรักของคุณปื๊ดอันนี้เรื่องจริงนะครับน้องๆอันนี้ผมพูดจริงนะแต่ยุงกัดผมชิบหายเลยขอเสียงปรบมือให้กับอดีตคนรักของคุณปื๊ดคุณพลอยครับ
ได้
เอาละเอาละนี่ต้องเบอร์หน้าในรายการไหมครับคุณพลอยนิดนึงเหรอเบอร์นิดนึงเบอร์ยังไง
แฟน เขาจะด่าหรือเปล่า
โอเค ถ้าเกิดคุณไม่พอใจอะไรคุณสามารถใช้ lightsaber นี้ฟันมันได้เลยส่วนคุณมิสเตอร์ปื๊ด อ่ะ คุณมีโอกาสจะใช้ดาบทั้งคู่ฟันกันโอเคการดีเบตครั้งนี้พวกคุณพร้อมไหมคุณรู้สึกยังไงคุณเจอหน้าเขาหลังจากที่แบบอ๋อผมจะลืมบอกไปคือที่อดีตคนรักของคุณปื๊ดมาฝึกงานที่นี่อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าจริงๆจะมาฝึกงานเหมือนกันแต่ว่ามิสเตอร์ปื๊ดเนี่ยมาก่อนเสร็จปั๊บเนี่ยน้องพลอยจะตามมาแต่คราวนี้มันเกิดปัญหาระหว่างทาง
ได้ แต่เกิดเหตุนิดหน่อยก็เลยแบบว่า
น้องพลอยก็ยังมาอยู่แต่ต้องมาเจอกันปึ้งตรงนี้สามารถมองหน้าเขาติดไหมครับ
โอ้โห
เฉยๆปกติเลย
เฉยๆรู้ว่ามีใจเฉยๆอะไรต่อ
<laughs> โอเคทั้งคู่พร้อมในการดีเบตกันแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
เริ่มการดีเบตได้เลยตึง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 
โอ้โห
ก่อนอื่นผมอยากถามทุกคนก่อนว่านิยามความรักของคุณพลอยแล้วก็คุณปื้อเนี่ยเป็นยังไงในความเห็นส่วนตัวนะผมจะให้เวลาคุณตอบคนละ30 วินาทีใครตอบก่อนครับ
ผมก่อนก็ได้
อันนี้แบบจริงใจเลยนะไม่ติดตลกนะรายการนี้ช่องนี้จะไม่ติดตลกนะครับเราจะเน้นยุ่งเรื่องชาวบ้านอย่างเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนิยามความรักของคุณปื้ดเป็นยังไงเริ่มครับ
ของผมเหรอนะคำว่ารักนะผมว่ามันต้องออกมาจากหัวจิตหัวใจจริงๆอ่ะมันถึงจะใช้คำว่ารักได้อ่ะ
ครับ
จากรักก่อนผมว่าต้องเริ่มจากชอบก่อนแล้วก็มารักรักเสร็จไปเป็นความสัมพันธ์ตอนเนี้ยผมอยู่ตรงจุดที่3คือความสัมพันธ์แต่คำว่ารักอ่ะผมว่าไม่มีแล้วแหละมั้ง
หมดแล้วเหรอครับยังมีเวลาอีกนะ
หมดแล้วแค่นี้หมดแล้ว
โอเคเต้หยุดเวลา30 วินาทีนะครับก็สรุปก็คือ เขาบอกว่าความรักเนี่ยเริ่มจากชอบก่อนค่อยพัฒนามาเป็นความผูกพันแล้วถึงจะเรียกว่าความรักจริงๆได้
ใช่
แล้วมันต้องมาจากความรู้สึกจากใจไม่ใช่ความคิดนั่นคือความรักโอเคนิยามของคำว่ารักของคุณพลอย
ใช่
<laughs> มันต้องทำหน้าแบบนั้นด้วย30 วินาทีนะครับ30 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ค่ะเหมือนกันเลยต้องเริ่มจากความรู้สึกก่อนแล้วก็นิยามความรักคือแบบการเอาใจใส่ต้องมาก่อน
คือเวลานะครับก็คือสรุปก็คือคุณพลอยเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบจะรักเราอ่ะต้องเอาใจใส่ต้องมีเวลาให้เหมือนคนในครอบครัวต้องรักแบบจริงใจใช่ไหมมีอะไรต้องนึกถึงเราก่อนโอเคคราวนี้เนี่ยประเด็นที่ผมรับรู้มาคุณปื๊ดประเด็นคือระหว่างที่คุณฝึกงานอยู่ที่นี่มันก็เริ่มจะห่างๆกันห่างๆกันเพราะอะไรคุณพลอยว่าบอกได้ไหมเพราะอะไร
เพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้
คือไม่มีเวลา
ก็เรามาทำงานเนี่ยมันก็จะไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้น24
โอเค
ชั่วโมง
อ่ะคุณอยากจะแก้ต่างก่อนงั้นเดี๋ยวให้คุณปื๊ดเขาพูดก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณพลอยค่อยเสริมนะครับคุณปื๊ดผมได้ข่าวมาว่ามันจริงไหมว่าคุณแบบที่เขาพูดมา2ประเด็นแล้วคือคนรักนิยามคำว่ารักมันต้องเอาใจใส่แล้วก็2คือเขาบอกคุณไม่มีเวลาให้ซึ่งจากที่ผมเห็นคือมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงที่คุณแบบละเลยการเอาใจใส่เขาจนปัจจุบันนี้ผมต้องบอกทุกคนว่าน้องพลอยเนี่ยไปมีคนใหม่แล้วนะคือมีแฟนใหม่แล้วใช่ไหมครับคุณพลอยใช่ไหมครับตอนนี้คบกันนานยังครับ
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มกี่วัน เดี๋ยวคุณต้องเก็บอาการนิดนึงคุณไม่มีสิทธิ์ไปหึงหวงเขาเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ก็ได้ ผมหมั่นไส้เฉย ไม่ได้
<laughs>
ผมหมั่นไส้
โอเคทีนี้เนี่ยเข้าสู่ประเด็นหลักคือมันจริงหรือเปล่าที่คุณยอมรับเหมือนเป็นแมนใช่ไหมวันนี้
ผมยอมรับว่าผม
ละเลยเขาจริงไหม
ไม่ได้ละเลยแต่ยอมรับว่าไม่มีเวลาให้แต่ว่าไม่ได้ละเลยพยายามหาแบบว่าเวลาที่แบบว่าว่างๆอาจจะเข้าห้องน้ำหรืออาจจะแบบว่าพักกินข้าวอย่างเงี้ยก็ทักหาเขาอยู่เขาพูดเหมือนผมแบบว่า24
ไม่มีเวลาให้กับละเลย
ชั่วโมงผมไม่ทักหาเขาเลยอันนี้ใส่ร้ายกันนะครับ
อ๋อก็คือคุณกำลังจะบอกว่าคุณเอาใจใส่เขาแต่ว่า
ก็เอาใจใส่เท่าที่ผมทำได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่างทุกเวลาขนาดนั้นนะใช่เราก็แบบตื่นมาแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่เมื่อก่อนฝึกงานไงก็ต้องแบบว่าทำเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้อันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางนะคุณมีเวลาในการไปจีบเด็กฝึกงานคนอื่นแต่ทำไมคุณถึงไม่อันนี้พูดเนี่ยอันนี้จริงๆเอาเรื่องจริงไหมพี่ก๊อต
จริง
อันนี้ไม่ได้ติดตลกนะผมไม่ได้ขำสักนิดเลยคุณมีเวลาไปจีบน้องปอปาแล้วกันอักษรย่อแต่คุณไม่มีเวลาที่จะคุยกับเขาเหตุการณ์ทุกคนยิ้มหมดเลยนะหลังกล้อง
ผมขอแก้ได้ไหม
เขายิ้มนะเห็นไหมนะเขายิ้มนะ
สารภาพมาเดี๋ยวนี้ได้เปิ้ล
อันนี้ จริงนะเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เราไม่ใช่ดาราไม่ต้องตอบอะไรที่มันนั้นเลยอ่ะ
ผมขอแก้ต่าง
ยังไง
ผมอ่ะจีบเขาก็จริงคนที่ปอปาเนี่ย
เฮ้ยจีบจริงเหรอ
ไม่ใช่ แต่ว่าหลังจากที่เลิกกับเขาแล้ว ตอนคบกับเขาอยู่ผมไม่ได้จีบใครเลยทำแต่งานจริงๆเออ
โอ้ โอเคแสดงว่าคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้ละเลยเขาแล้วก็ไม่ได้มีมือที่สามมาเกี่ยวข้อง
อ่าใช่
โอเคคราวนี้ไปฟังความเห็นจากคุณพลอยบ้างคำว่าละเลยของคุณพลอยที่เป็นรูปธรรมที่รู้สึกจริงๆไม่แน่ใจว่าคุณน่ะละเลยฉันคือยังไง
อย่างเช่นทักหาตอน9 แล้วก็ตอบอีกทีหนึ่งคือตี
ครับ
5ของอีกวันหนึ่ง
โอ้โห จริงไหมจริงไหมนี่ถามก่อนที่จะไปฟังจริงไหม
ใช่หรอมันเคยหรอ
เขามีหลักฐานเป็นแอปพลิเคชัน LINE นะคุณปฏิเสธไม่ได้นะ
ดูไหม ดูไหม
ดูไหมด้วยเขาถามเอาเดี๋ยวขึ้นนะครับเดี๋ยวขึ้น
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นโทรศัพท์พังมั้งมีช่วงนึงที่ผมโทรศัพท์พัง
คุณ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ต้องแขนน้องไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเห็นหน้าจริงๆของเราตอบไม่เป็นแม่เลยจริงหรือเปล่า
ไม่ อาจจะจริงครับอาจจะจริงแต่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมไม่สามารถตอบเขาได้ผมไม่มีทางที่แบบเห็นแชทแล้วไม่ตอบไม่ใช่หรอก
เฮ้ยเขาเริ่ม อยู่
เดี๋ยวไปตอบอีกทีตอนไหนนะไปตอบอีกทีตี 5 แล้วตอนนั้นโทรศัพท์ใช้ได้เหรอทำไมเพิ่งมาใช้ได้ตอนตี
ได้เลย
5ช่างซ่อมให้เหรอ
อ้าว
เออผมยอมรับเรื่องนี้แต่ว่าเออนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวผมจะสรุปให้นั่นแสดงว่าเกิดพูดเป็นการก็คือมีการละเลยจริงแต่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดครั้งเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามาแบบเป็นเหตุผลที่เลิกลากันได้มันเกิดบ่อยไหมน้องพลอย
มากบ่อยที่สุดเลยค่ะตั้งแต่มาใช่
บ่อยที่สุด
โอ้ยกูขึ้นเลยบ่อย
โอเคสงบสติอารมณ์ก่อนเนาะสงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวผมจะให้คุณทางคุณพูดคุณพลอยแสดงว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งจนทำให้เรารู้สึกน้อยใจปกติแล้วความรักมันจะต้องเกิดความน้อยใจก่อนแล้วก็เสียใจจนทำให้เป็นเหตุผลที่มันต้องเลิกลากันจริงไหม
นี่กูบอกว่าไม่บ่อยเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยประเด็นที่คนทางบ้านสงสัยกันตรงประเด็นเลยนะเพราะว่ารายการเรามีคุณเมพิงต้องมาต่อเนาะใช่ไหมต้องถ่ายรายการคุณเมพิงต่อใครเป็นคนบอกเลิกกันครับอันนี้ไม่มีใครรู้เลย
จบ ใครวะจำได้ปะ
นี่ใคร
นี่
น้องพลอยเป็นคนบอกเลิกเองเหตุผลทำไมถึงตัดสินใจเพราะอะไรก่อนถึงตัดสินใจบอกเลิก
ใช่ใช่ใช่ คือตอนแรกคุยกันว่าจะปรับความเข้าใจกันใหม่ค่ะแต่ว่ามันก็ยังเหมือนเดิมก็ยังถูกละเลยก็เลย
ฮะ
มันหมายถึงใครครับผมฟ้องคุณได้นะ
อยาก
พูดดีๆพูดดีๆเดี๋ยวคุณอย่าไปฟ้องเขาสิคุณออกรายการอยู่คุณไปฟ้องเขาไม่ได้สิ
เขาบอกผมมันอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้
โอเคก็คือยังไงนะขออีกรอบหนึ่ง
เคยขอปรับความสัมพันธ์ใหม่ค่ะปรับความเข้าใจกันใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าก็ถูกละเลยเหมือนเดิมค่ะก็เลยปล่อยไปค่ะใช่
เข้าใจ แล้วทีนี้เนี่ยมันเกิดคำถามกับคนทางบ้านเกิดขึ้นทันทีว่าแล้วแฟนที่คบอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยคุยกันตั้งแต่ยังคบกับเขาอยู่หรือหลังจากจบความสัมพันธ์แล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์
จบแล้วค่ะ
นี่แหละกูอยากรู้อันนี้แหละ
จบแล้วค่ะประมาณเดือนกุว่า
จบแล้วค ยเดือนหนึ่งแล้วคบเลยเหรอคุณพลอย
ผมกับเขา3 วันครบคุยกับเขา3 วันครบ
ใช่
แล้วคบมานานคุณสองคนคบกันมานานไหม
6 ปีประมาณ6ปี
5 ปี 8 เดือน
6 ปีเดี๋ยวนะ6 ปีเหรอคบกันมา6
ใช่
ปีเหรอแล้วพวกมึงสองคนมาเลิกกันเพราะมาฝึกงานกับกูเลยนะ
ใช่
ใช่เหรอ
เนี่ยมันบอกเลิกอ่ะ
เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆโอเคพักเบรกโฆษณาเรื่องกำลังเข้มข้นนะครับเดี๋ยวมาเจอกับช่วงดีเบตกันใหม่ตึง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  เอาละครับและตอนนี้เรากลับมาโอเคตอนนี้กำลังเข้มข้นกับกรณีมิสเตอร์ปืนและก็คุณพลอยนะครับที่เพิ่งเลิกลากันไปจากเหตุการณ์ที่มาฝึกงานซึ่งเขาบอกว่าเขาคบกันมา6 ปีนะครับเหตุผลเป็นต่างๆนานาอะไรยังไงผมไม่รู้ด้วยเลยนะผมเป็นคนกลางนะครับผมย้ำก่อนว่าผมเป็นคนกลางและเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงต่อมาก็คือหลังจากเลิกกันแล้วมาเจอกันเจอหน้ากันแล้วรู้สึกยังไงผมจะให้เวลาคนละ20 วินาทีในการตอบเริ่มจากคุณปื๊ดก่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ถามว่ารู้สึกยังไงเหรอมันก็รู้สึก
จริงๆเลย
มันรู้สึกแปลกๆนะเพราะว่าเราคบกันมา6 ปีอ่ะเราเจอหน้ากันอ่ะใน
มึงร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หรอเราเจอหน้ากันคือแบบเราเจอหน้ากันในสถานะแฟนอย่างเดียวอ่ะพอมาเจอหน้ากันในสถานะอื่นมันก็แบบรู้สึกแปลกๆแล้วเขามีแฟนใหม่ด้วยมันเลยยิ่งแปลก
แป ดหมดเวลาไม่อันนี้ผมไม่ได้มาล้อเล่นความรู้สึกทั้งคู่นะ ทุกคนเชื่อไหมว่าการอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีใครไม่รู้สึกความเป็นมนุษย์คบกันมา6 ปีย่อมมีความผูกพันใครก็ตามจะผมกับคนงานที่บ้านคนสวนคนกวาดใบไม้ลุงแก่ๆผู้ชายด้วยกันคบกันมารู้จักกันมา6 ปีอยู่ดีๆความสัมพันธ์มันยุติลงไม่ว่าจะบทบาทไหนยังไงมันก็ต้องมีคนความเป็นคนมันต้องมีความรู้สึก
ถูกต้อง
ยอมรับไหมว่ารู้สึกยังไงจริงๆเลยเอาขอนิยามเสียใจหรือว่าแปลกๆหรือยังไง
ตอนเขามาวันแรกก็รู้สึกแบบว่าเสียใจนะเพราะว่าคนเคยเป็นคนของเราอ่ะแต่กลับไปเป็นคนของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าคุณละเลยหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้ละเลยขนาดนั้นนะ เขาแบบใจร้ายอ่ะไม่ได้ละเลยขนาดนั้น
โอเคมาเดี๋ยวให้คุณพลอยเริ่มนะครับพอมาเจอมิสเตอร์ปื๊ดที่ฝึกงานของพี่แล้ววันแรกที่เจอหน้าเขาเรารู้สึกยังไงถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ว้าวหรอ
รู้สึกแปลกๆค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจหรืออะไรค่ะก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจหรืออะไรค่ะ
หมดเวลาแต่ไม่ได้เสียใจอะไรแล้วหรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้เสียใจแล้วเพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าให้ไปเต็มที่แล้วมันเลยไม่เสียใจ
ไม่ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ผมจะอธิบายเรื่องความรู้สึกคือคุณพลอยกำลังจะหมายความว่ามันเสียใจก่อนที่จะมาเจอกันที่นี่แล้ว
ใช่ใช่
เต็มที่แล้ว
ก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจบอกเลิกเขาเนี่ยเราเสียใจมาหลายครั้งแล้ว
ใช่
จนมันแบบมันเกินจะทนแล้วแล้วพอมาเจอครั้งนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นเพราะเราก็เสียใจอยู่แล้วโหมันความรู้สึกที่
ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เสียใจแล้วหนาวะ
เอาแทงมันได้ไหม
เดี๋ยวแทงกันไม่แต่ว่าด้วยความเป็นคนกลางเขาเป็นผู้หญิงเขาเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงเขาก็แบบเขาหวังอย่างที่เขาบอกไปตอนแรกว่าเขาอยากได้ความเอาใจใส่ความรักคือความเอาใจใส่แต่ว่าความเอาใจใส่ของมิสเตอร์ปื๊ดที่เขาพูดมาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เฮ้ยเราก็เอาใจใส่แล้วนะแต่
มันไม่เท่ากัน
มันยังไม่พอมันอาจจะไม่เหมือนแรกๆหรือเปล่าคุณพลอยหรือแรกๆเขาเยอะกว่าไหมหรือว่าตอนหรือมันเท่ากันตั้งแต่แรกเขาเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ค่ะแต่ว่าพอช่วงหลังๆที่เขาเริ่มแบบเป็นมิติเฟิร์สก็เริ่มแบบลด
น้อยลงเหรอ
อ้าวจะหาว่ากูดังแล้วหยิ่ง
ใช่
อย่าบอกว่าคุณดังแล้วหยิ่งดังแล้วหยิ่งจริงไหมอ่ะคุณดังแล้วหยิ่งจริงไหมคุณพูดไปเลยตอนนี้เลย
ไม่ได้เลย ไม่จริงเลยครับไม่จริงเลยผม
เพราะว่ากูยังไม่ดัง
เพราะว่ากูดังไม่ดัง ถึงจะดังจริงๆก็ไม่หยิงอ่ะปื๊ดยังไงเป็นปื๊ด
แต่คุณปฏิเสธผมไม่ได้นะคุณติดแฮชแท็ก2ในมาแรงเมื่อวันก่อนนะคือคลิปเขาเนี่ยติดแฮชแท็ก2ในมาแรงคือปกติคนเรียกเนี่ยเฮ้ยปื๊ดครับแต่พอเขาติดแฮชแท็กเฮ้ยปื๊ด
มันก็ต้องมีกันบ้าง
นี่แค่เหล่ตามองทำไมถึงพอติดแฮชแท็กในมาแรงแล้วถึงต้องเหล่ตามองทำไมไม่หันไปมองแล้วครับเหมือนเดิม <laughs> ทำไมต้องแอค
ก็แบบว่า นานๆนานๆทีแบบติดไงก็แบบเฮ้ยกูดังนะเรียกกูดีๆนะอะไรเงี้ย
อันนี้ล้อเล่นเอาล่ะและต่อไปคือคำถามสุดท้ายตึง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 นี่เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะจริงๆแล้วผมอยากจะถามพวกคุณเป็น10 20คำถามเลยแต่มันจะเจาะลึกเกินไปทีนี้เนี่ยคำถามที่3ให้คุณเป่ายิงฉุบกันใครชนะตอบที่หลังใครแพ้ตอบก่อน
Okay.
เป่ายิงฉุบ โอเค
ก่อนเหรอ
คุณพลอย ต้องตอบก่อนคำถามสุดท้ายแทนใจทั้งคนดูผมและทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันไหมครับผมให้โอกาสคนละ30 วินะโอเคถ้าคุณพลอยคิดก่อนไหมเอาเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ได้เลย
มันมีคำตอบเดียวไม่ใช่ไหม
ก็อาจจะยาก
มีแต่ยาก
กลับใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของอนาคต
เป็นเรื่องของผัว
ฟังเขาพูดก่อนหยุดเวลานิดนึงครับหยุดเวลานิดนึงนะอย่าแทรกนะอีก17วินาทีนะครับให้คุณพลอยคือตอนนี้เนี่ยมีโอกาสจะกลับมาแต่มันยากเพราะอะไร3 2 1เริ่ม
พอเรื่องสถานะหนูตอนนี้ด้วยค่ะ ก็กลัวว่าถ้าสมมติว่ากลับมาคบกันอาจจะจบแบบเดิม จบแบบเดิม จบแบบเดิม จบแบบเดิม
เหตุผลก็คือมีโอกาสได้แต่มันยากก็ต้องให้เกียรติกับฝ่ายชายคนใหม่ด้วยแล้วก็คือเราไม่รู้อนาคตนะครับถามว่าแต่คำตอบอะน้องพลอยปิดกั้นไหมมันก็ไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียวแต่ถ้าคุณจะกลับมาคุณก็ต้องพิสูจน์แต่ถ้าคุณไม่กลับมาก็แล้วแต่คุณอันนี้มันจะประมาณนี้แล้วก็ด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยซึ่งอันนั้นมันอยู่ที่ผม
อ๋อ
ถ้าเกิดแคนก็แบบกระซิบพี่อู
ไล่มัน
ไล่มันออก อันนี้ก็จริงๆถ้าเกิดมันแบบแฮชแท็ก2ในมาแล้วมันดึงอีกดึงอีกเดี๋ยวมันก็จะให้ไปแฮชแท็ก100ในมาแรง โอเคคราวนี้คุณปื๊ดพร้อมนะ
พร้อมครับ
ถ้าอยู่กันไปรู้จักกันไปเป็นเพื่อนกันมีโอกาสกลับมามีความสัมพันธ์คบกันแบบเดิมไหมถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ผมว่าผมพูดยากนะสำหรับผมคือมีโอกาสอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าผมบอกว่ามีโอกาสอะแต่ถ้าเขาติดอยู่กับแฟนมันติดอยู่ที่แฟนเขาแหละถ้าเขาไม่มีแฟนผมจีบเขาไปแล้วตอนเนี้ย
อ่ะสมมติเร็วๆเลยถ้าเกิดเขาไม่มีแฟนตอนนี้คุณจะกลับไปเหรอ
ก็อาจจะแบบว่ากลับมาคบกันไหม กลับมาคบกันไหม
เออกลับมาคบกันไหม
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
จริงเหรอ เฮ้ย เอาแล้วคุณพลอย
ใช่มันแบบ6ปีอะมันแบบไม่อยากไปแบบเรื่องกับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กลืนน้ำลายเลยอะ เฮ้ยนี่สะเทือนใจนะมันเป็นความรู้สึกที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับตอนแรกผมจะจบแบบหัวเราะนะตอนนี้มึงรอด ดราม่าอยู่นะทุกคนต้องใจเข้าใจเราเข้าใจความรู้สึกผมเข้าใจความรู้สึกของคุณปื้นและคุณพลอยนะคือคนคบมา6 ปีนะครับมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะกับการที่ถ้าสมมุติจะกลับไปได้ไหมการที่ปื๊ดตอบแบบนี้การที่น้องพลอยตอบแบบนี้นั่นแสดงว่าลึกๆผมบอกพวกคุณทุกคนเลยนะมันยังมีใจให้กันอยู่ถึงจะแบบไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่แล้วอ่ะถึงต่างคนต่างจะรู้สันดานกันรู้นิสัยกันแล้วแต่แสดงว่าเขาต้องทั้งสองคนตอนนี้ต้องรับรู้ว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นออกรายการมิสเตอร์ปื๊ดทั้งทีก็ต้องให้เกียรติกับคนคุยใหม่เขาด้วยเราต้องยอมรับว่าฝ่ายชายคุณยอมรับไหมว่าคุณพลาดแล้วอาจจะแบบละเลยเขาจริงๆเฮ้ย
ใช่ผมรู้สึกผิดตลอดเวลาว่าผมทำไม่เต็มที่ ผมอยากถ้ามีโอกาสนะผมอยากจะโอ๊ย
พี่ไม่ต้องพึ่ง ไม่เป็นไรเข้าใจ
ไม่ถ้ามีโอกาสย้อนเวลาไปได้ผมก็จะแบบว่าจะรักษามันไว้ครับจะรักษามันไว้ครับจะรักษามันไว้ครับนี
โอเค่ อาจะไม่ทิ้งอาเมนะ มานี่โอ้โหอันนี้ผมพูดจริงๆผมสาบานเลยนะว่านี่คือเรื่องจริงทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความรู้สึกจริงๆเขาเคยคบกันจริงๆโอเคแต่เขายอมรับว่าเขาละเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เกียรติคนคบใหม่ของน้องพลอยด้วยนะครับซึ่งเราต้องยอมรับคุณยอมรับใช่ไหมว่าคุณพลาดไปแล้วโอเคพอเขายอมรับว่าพลาดไปแล้วเนี่ยคราวนี้โอกาสมันตกไปหาคนคุยใหม่ของน้องพลอยแล้วโดยปริยายคุณไม่มีโอกาสไปแบบหาเรื่องแล้วจนกว่าคนคุยใหม่ของน้องพลอยเขาจะทำอะไรไม่ดีกับน้องพลอยหรืออะไรก็แล้วแต่โอเค
ยอมรับครับยอมรับ
สุดท้ายนี้นะครับผมบอกก่อนว่าอันนี้ถือว่าเคลียร์ไหมมีอะไรที่แบบอยากคำถามสุดท้ายไหมเคลียร์ไหมหรือว่าติดใจอะไรอยากจะพูดไม่มี
อ่า แค่อยากให้กำลังใจเขาในการทำงาน
เห็นไหมเขารักคุณด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เห็นไหมเขาแบบเห็นคุณคือตอนนี้น้องพลอยอาจจะมีน้อยใจบ้างหรือเปล่าว่าเฮ้ยอู๋ว่ะพี่อู๋มันมาปั้นมันว่ะพี่อู๋มาปั้นมันแล้วแบบมันกำลังจะเกิดเลยว่าแบบโอ้แต่ว่าเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมเขาพูดไม่ออกกันทั้งคู่นะครับก็สุดท้ายนี้ตอนนี้เนี่ยอนาคตไม่รู้ว่าคุณสองคนจะกลับมาคบกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่ตอนนี้
ใช่
ได้
ได้ได้
ก็คุยกันเหมือนปกติเลยเล่นกันปกติก็เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วเหมือนเพื่อน ใช่ใช่
โอเคพออย่างนี้มันต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์นะครับนี่คือเรื่องความรักของเจ้าของช่องมิสเตอร์ปืนนี้แล้วน้องพลอยนี้ก็จะอยู่กับเราอีกกี่เดือนครับ
สาม
อีก3 เดือน
เสร็จกูแน่
ก็ <laughs> อะไรแน่ๆนะ
หมายถึงว่าทำงานด้วยกันแบบว่า
อ๋อเสร็จงานทุกงานแน่ๆเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
โอเคสุดท้ายนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับโอเคต้องจับมือเหรอโอเคจับมือกันหน่อย
อี
เขาต้องเจอกันทุกวันนะครับนี่คือความรักของเขาแต่ผมจะบอกน้องทั้งสองคนแล้วก็คนดูทางบ้านด้วยนะครับคือมันเป็นอย่างนี้เราอยู่ในช่วงวัยรุ่นมันจะมีอะไรต่างๆนานาชื่อเสียงเงินทองค่านิยมคนหล่อคนสวยมาทำให้เราไปเหวใช่ซึ่งถ้าคุณไม่อยากผิดพลาดเหมือนผู้ชายคนนี้มาดูหน้ามาใกล้ๆถ้าคุณไม่อยากผิดพลาดเหมือนผู้ชายคนนี้ที่ปล่อยผู้หญิงที่เขารักให้จากไป
รักษาเขาไว้เถอะครับ
คุณต้องมีสติและรักษาเขาให้ดีเราให้ทำไมเฮ้ยเอาปิดคลิปเลย
ไม่
อันนี้ผมให้เจ้าของช่องปิดคลิปเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงไปแล้วนะครับทุกคนผมหมดสคริปต์แล้วจ่ายเงินผมด้วยนะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แต่ผมไม่ชอบเลย
ไม่ชอบไม่จ่ายแล้วกัน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อนๆเราด้วยพี่มากะลองพี่ก๊อตจีนพี่เมพิงแล้วก็พี่อู๋จุนสำหรับวันนี้
มัน soft ว่ะมัน soft แล้วว่ะ
ก็ลาไปกับแฟนเก่าบายไปแล้ว
ตึงตึง
เขาตีกันมุงมิงนี่เนาะ
ตึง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  โอเคและรายการต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในช่องก๊อตกีนจริงหรือไม่ที่คุณเล่นเกมใน
อะไร
IC 5M เจอชายผู้ชายเสร็จปั๊บ เสร็จปั๊บนะเสร็จปั๊บนะคุณผู้ชมต้องอยากรู้จริงหรือไม่ที่คุณคบกันแล้วปัจจุบันนี้ พี่ก๊อตไม่โสดแล้วนะครับทุกคนพี่ก๊อตคบกับคนที่เจอในเกมแล้วเจอชีวิตจริงและที่สำคัญคือสงกรานต์ที่ผ่านมามีโอกาสได้เล่นน้ำกันแต่คุณอาจจะไม่เห็นในคลิปแต่เขาเล่นน้ำด้วยกันจะเป็นใครติดตามได้ในช่องก๊อตกีน